สวัสดีเด้อพี่น้องผู้ติดตาม ดาวโจนส์สตาร์ ผู้ติดตามลาวประตูชัย มื้อนี้ลาวประตูชัยมีแตกเด้พี่น้อง แต่แห่งเข้าสองรอบหนึ่ง ดาวโจนส์ก็เข้าอยู่ ดาวโจนส์ก็แก้ได้ยืนได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บ่เป็นหยัง ขอให้แตกถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้เดินได้ บ่เว้าหลายยายห่าง เอาของเก่าเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของเก่าคือดาวโจนส์สตาร์วันที่ 20 มกราคม 2567 จับคู่มา 60 45 27 วิ่ง 60 กลมเด่น 60 รอง 27 เข้า 6 พี่น้องได้ 61 ลาวประตูชัย 75 59 45 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 5 รอง 45 หลุดพี่น้อง ลาวสันติภาพ 08 67 69 วิ่ง 08 กลมเด่น 08 รอง 69 แตกตรงๆ พี่น้อง 69 แต่สามตัวเพิ่น สามตัวเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวเพิ่นบ่แม่น สามตัวเพิ่นเป็น 71 เนาะ 69 ล่างแตกตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ประชาชนลาว จับคู่ 97 54 81 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 81 เข้า 7 พี่น้อง ได้ 57 ห้วย 8 ก็เข้าอยู่ตัวพี่น้อง 81 ก็แม่น ล่างก็มี 81 โอ้ย เบิ่งบ่หมด เบิ่งบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 81 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หลัก 8 นี่ เข้า 28 พี่น้อง ได้ 4 ได้ 2 รูด แตก 1 เนาะพี่น้องเนาะ เอา แล้วบัดนี้ก็ลาวเอ็กต้า 67 51 14 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 14 รอง 14 เอ้า ได้อยู่ตัวละพี่น้อง เข้า 4 อยู่ โอ้ยเนาะ ก็เริ่มว่าหลุดได้จังใด เข้า 4 อยู่พี่น้อง บ่หลุด บ่หลุดพี่น้อง เข้า 4 อยู่ ได้ 04 พี่น้อง ได้ 04 เบิ่งบ่ละเอียดนะพี่น้องเนาะได้04อ้าวพี่น้อง ไปต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาอันใหม่เอาอันใหม่วันที่21เลย เสียงรถแมคโครก็ดังปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแหน่จักหน่อยเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็ทำงานของเขาเจ้า โครงการโคกหนองนาเขาเจ้า ดาวโจนส์สตาร์จับคู่39ค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิท่าเบิ่ง แต่ว่าก็เหลืออีกหลายชั่วโมงเนาะกว่าสิฮอด เวลาเขาเจ้าทำการสายก็ได้เนาะ ยามมื้อเช้าพุ่น6ตี 1 ครึ่งพุ่นน่ะ ดาวโจนส์ยังสิออกมา ตี 1 ครึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งบ่หรือมัน6 ทุ่มครึ่งบ่ ดาวซุ่มชุดนี้แกล้งจังมาตี 4 ครึ่ง 23 34เดี๋ยวเวลาหลายชั่วโมงก็เลยบ่เฝ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ำๆก็ได้34วิ่ง วิ่ง 39 สามตัว สามตัวก็มี 439 439 439 934 วัดก็เศร้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เขาสิฮ้อนเหรอ934 439วิ่ง39กลมเด่น เน้น39ร่อง34ตัวรองกับตัวกลมบ่หนีไกลกันหรอกพี่น้องศักดิ์ศรีซ้ำกันนะกูว่าแต่มันบ่กาก บ่เฮ็ดกลมสองอัน พี่น้องพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ มัก สูตรมักอันใดคู่ใดจัดเอา ลาวประตูชัย ประตู ชัย ประตูชัยจับคู่ 12 06 06 67 วิ่ง <coughs> วิ่ง 12 สามตัว 712 167 167 712 วิ่ง 12 รอง เอ้ย กลมเด่น 12 รอง 67 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 89 83 89 83 53 วิ่ง วิ่ง 8 9 สามตัว สามตัว 953 53 953 589 589 953 วิ่ง 8 วิ่ง 9 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 8 9 รอง 5 กับ 3 ประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว จับคู่ 85 38 86 วิ่ง วิ่ง 85 85 วิ่ง สามตัว 685 685 586 5 8 6 6 8 5 วิ่ง 8 วิ่ง 5 เริ่มตัว กลมเด่นเน้นเจาะรูด 8 5 รองเจาะรูด 8 6 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า เขียนผิดแล้ว ต้า ลาวเอ็กต้า บ่ใส่ซอกซาซาน เอาตัวนี้ละโลดเนาะ ลาวเอ็กต้า จับคู่ 70 70 41 41 09 09 09 แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง 70 70 วิ่ง สามตัว สามตัว 970 70 709 สามตัว 709 790 วิ่ง 70 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 70 รอง 09 เจาะรูด เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปพิจารณาเบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่าน ส่งให้แล้ว ของวันที่ 21 ของมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ดาวโจรสตาร์จับคู่ 39 23 34 วิ่ง 39 กลมเด่น 39 รอง 34 สามตัว 439 934 ลาวประตูชัย 12 06 67 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 67 รอง 67 แล้วก็สามตัวก็ 712 167 ลาวสันติภาพ 89 83 58 วิ่ง 89 กลมเด่น 89 รอง 53 สามตัวก็ 95 953 8589 ประชาชนลาว 85 38 86 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 86 สามตัว 685 586 ลาวเอ็กต้า 70 41 09 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 รอง 09 สามตัว 970 709 เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ให้มียอดไลค์ยอดแชร์นำเพิ่นนำแน่เด้อ ให้มีรายได้นำเพิ่นแน่ พอได้ค่าสมุดปากกาพี่น้อง พอให้กำลังใจปู่ ผู้นั่งคิดค้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็รวยรวยร่ำร่ำกันทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ มีโชคมีลาภกันทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่รอบต่อไปมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง สวัสดี